ครับทุกสังคมบนโลกนี้มักจะมี อุปสรรคปัญหากันทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจปัญหาการเมือง ซึ่งคิดว่าปัญหาการเมืองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสังคมนั่นเอง <coughs> เคยได้ยินเขากล่าวกันว่าอธิปไตยสาม อันนั้นมันอยู่ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ อยู่ในการปกครองการเมืองการปกครองนะ อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการ <coughs> แต่ถ้าในแง่ของธรรมะ อธิปไตยสามจะหมายถึงหนึ่งอัตตาธิปไตยการปกครองที่ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ก็ล้วนแต่เป็นเผด็จการทางนั้นนะครับอัตตาธิปไตยตัวนี้ นะครับ อันที่สอง เชื่อคนอื่นจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็เลยไม่สำเร็จเหมือนกัน ในการปกครองแบบนี้ที่เขาเรียกว่าโลกาธิปไตย ตามใจคนส่วนมากจนเกินไปบางทีก็เสียหายได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ดีที่สุดเขาบอกว่า คือประเภทที่สามธรรมาธิปไตย แม้อาจจะไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่แต่ หากหลายๆมุมมองเป็นคณะบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่ดีที่สุดแล้ว แต่ก็เสี่ยงจะกลายเป็นเผด็จการได้เหมือนกันนะครับ <laughs> จะกลายเป็นอัตตา นั้นคนเดียวนะแต่ธรรมานี่อาจจะในหลายมุมหน่อย ก็จะกลายเป็นธรรมาได้ ก็คนเรา ก็มีหลักธรรมประจำใจทั้งนั้นแหละถ้าหาก พอจะมองออกได้อยู่นะว่าอะไรดีอะไรชั่วบาปบุญคุณโทษอะไรพวกนี้ ก็เอามาใช้ กับสังคมการเมืองได้นะครับ วันนี้ก็เขียนบทกวีที่ชื่อว่าธรรมาธิปไตย เขียนในรูปของโคลงสี่สุภาพลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ธรรมาธิปไตยนี่ <coughs> ปัญญากระจ่างแจ้งใจตน ทอดส่องทุกแห่งหนทั่วล่า สนองสุขทุกปวงชนทั้งชาติ หานหักเข้าทายท้า ท่องแท้ในทาง อำพรางเพื่อพวกพ้องพาโล ล้วนถอยและหิวโซทั่วท่วน กลืนคำใหญ่อักโขคล่องแคล่ว จ้องเสพจนอวบอ้วน สืบมาล้างยุคสมัย เพียงใจที่เหื่อนเหี้ยน กระหือรือนา หลงเสน่ห์จึงยึดถือ แฉลบเข้า หากหนักแน่น ตนคือ ค้ำข่มใจแห่ บ่มจิตคิดโค่นเหง้า กิเลสแพ้พ่ายไกล อธิปไตย สอดคล้องธรรมมา ทนเสาะแสวงหา สืบสร้าง มีแล้วช่วยรักษาสมานสมัคร ปั้นปลูกร่วมเคียงข้าง ไขว่คว้าเสพสรร รัฐผันส่งสุขให้มหาชน ระบอบไหนก็คน คิดเฟ้น ปัดเป่าทุกแห่งหนหายโศก หัวหอกธรรมวิ่งเต้น ไต่เต้าเอาความ